สวัสดีค่ะเนี่ยก็มาเห็นยายนะ แก เขาเอิ้นว่าอหย่างคนหุนะยายเนาะ
คนโหก
คนโหก อันนี้เขาเรียกกระบอกนะ
กระบอกอันนี้
ยายมีอิ่วไหม
มี
อันนี้กระบอกที่เรา ยายทำฝ้ายเข็นเองนะเนี่ย เข็นเองใช่ไหมยาย
กินเอง
ค่ะเนี่ย อันนี้เป็นที่ก่อฝ้าย แล้วก็เอามาทำใส่ อันนี้ก็จะไปเป็น
ไปใส่
เสื้อแต่ละตัวได้นะคะ
ไปใส่พื้มมันนั้น
ค่ะ ใส่ฟืน
บ่ได้เอาหลายไผ่อยากเบิดแล้วดอกเอาซ้ำนี่ซะก่อน
อืม ได้จะผืนยายนี่
ได้หก
หกผืน เป็นเสื้อหรือเป็น
เป็นผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
แล้วล่ะเพิ่นอยากไปพันคอก็ได้เพิ่นอยากเอาไปยิบเสียนุ่งก็ได้
ค่ะ
ยายก็เฮ็ดไปเพิ่นสั่งให้เฮ็ดก็เฮ็ด
อายายทำเข้าศูนย์เหรอ หรือว่า
ทำตะกี้เขาศูนย์อยู่ เขาศูนย์แล้วเพิ่นน่ะ ถึงไปถึงมาเพิ่นก็เอาแต่พี่แต่น้องเพิ่นหั้นนะ
อืม
เขาก็เลยเฮ็ดไปมีผู้ซื้อก็ขาย
ก็ขาย ยายขาย เท่าไหร่แบบนี้นะ ถ้าทอเป็นแล้วอ่ะ
ว่าละ
เม็ดละ
เม็ดอันบ่ว่าละสามร้อย
อ๋อ วาละสามร้อย
ว่าหนึ่งมันก็สองเม็ดกว่า
อ๋อ วาละสามร้อย อุ้ยเดี๋ยวมาคราวหน้าก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดู ยาย ยายไปตำอยู่ที่ไหน
อันนี้บ้านหลังนั้น
บ้านน้ำแปะนี่เนาะ
อันนี้เออ อันนี้บ้าน
อ๋อ เดี๋ยวมาคราวหน้าหนูจะไปดูยาย แต่บ้านหนูนะเขาไม่ทำกันแล้วยายเอ้ย
เออ
มันหมดแล้วอะเพราะ
เบิดแล้วอัน
ยายยายไม่ทำแล้วลูกหลานก็ไม่ทำเลยไง มันยาก
บ้านนี่ก็บ่มีดอกมีแต่
ค่ะ
ทางนี้ก็มีแต่ยายนี่ล่ะ
ค่ะ ทำ
เฮ็ดไปสิแล้ว พอได้ใช้
ค่ะ อันนี้ได้กี่วายาย
ได้หก
หกวา
ตะเก้าหันเอาแค่ละสิบว่า
อืม
อันนี้ว่าฝ่ายน้อยแล้วยายสิเฮ็ด ไอ้มันเบิดฝ่ายแล้วยายยังสิไปหาซื้อใหม่หาเอามาตำใหม่เข็นใหม่
วาละสามร้อย ห้วยหนูเอาซะบ่นี่หกร้อยนี่
นี่บอก
อืม
อันนี้เช้าเช้าตำตำได้ถุงนึงแล้วก็เอาไข่คุย แล้วเอาไปชงเพิ่นแล้ว
บอก
อันนี้
อันนี้ยังไม่มีใครเอา
ยัง
กี่วันเสร็จนี่ยาย
นี่ละงานวันที่เช้าเจ็ดเช้าใดนี่ล่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูยังสิโอนเงินมาให้เอาไปเอาให้เด้อ
เสียวหมดบ่
อันนี้กี่บาทนี่หมดนี่
ให้ไล่เบิ่งว่าละสามร้อยว่าละ
เออ
ว่าละสามร้อยมันก็ ลูกจะเอาว่าเท่าใดบัดนี้
สิเอาจากว่าแล้วเนาะ
เอาหมดโลด
เท่าไหร่นี่
พันกว่านี่
เออ
พันเท่าใด
เดี๋ยวหนูสิโอนเงินมานำมาแปะเด้อ
บวกเบิ่งดูเออบวกเบิ่งดู
เดี๋ยวให้ยายคิดเดี๋ยวหนูโอนเงินมาให้อาแปะ ค่ะ
ตำแล้วล่ะให้มาเอาโลดเนาะโทรมาโลดเนาะอยู่อยู่บ้านไหน
เออ ค่ะค่ะ กกอกนี่อยู่นำอาแปะนี่ เออถามอาแปะน่ะยายถอนวะนี่นี่
ยายยังเกาะ
เรารู้จักอยู่ดอก
ยายสอนบ่
ยายถอน
ยายทอน
เออ บอกแบบนั้นยายอาแปะรู้จักอยู่
อัน ผายเข็นทั้งตำกับผายเข็น
อืมอุ้ยได้การ
เส้นใหญ่อยู่ได้แล้ว
ค่ะ นั่น เห็นไหม เดินผ่านมาไม่เห็นมีใครทำเพิ่งมาเห็นยายนี่แหละทำ <laughs> วิธีชาวบ้านเรานะ อิวเอลแล้วยายไปซื้อฝ้ายเม็ดมาจากไหนเอามาทำนี่
ผายก็ซื้อมาให้เพิ่นเข็นให้
อ๋อ
เข็นแล้วก็เอามาท่อนี่แล้วมาทำนี่เอาไปซื้อพุ่นแหละอยู่บ้านกุดบาก
อ๋อ ไปซื้ออยู่กุดบากแล้วก็เอามาให้เขาอิ่วเขาดีดเขาอะไรให้
บ่เพิ่นเพิ่นอิ่วเพิ่นดีดเพิ่นเฮ็ดล้อไว้เฮาก็เอามาเข็นเอาเลยนะ
เออค่ะ เข็นฝ้ายนะ แต่วันนี้ไม่ได้ดูยายเข็นหรอก
ก็ซื้อได้ ซื้อแพงอยู่เด้
ซื้อเอาเออกว่าจะได้เนาะยาย
ซื้อแพงอยู่โลละสี่ร้อยมันได้เส้นมันอันนี้
เออ
ตะกี้เห็นสามร้อย
ใช่ มันก็ขึ้น
ผู้เฒ่าให้มีแต่ผู้เฒ่าเข็นเพิ่นว่า
อืม
ผู้นั้นสิเอาสี่เพิ่นว่าไปผู้ผู้ต่ำอันนี้เพิ่นบ่ขึ้นไอ้บาทนี่ก็สามร้อยซ้ำเก่า
<laughs> เออ เอาหมดเลยเหรอยายนี่นะ
อันหอดใส่ก็เศร้า
อ๋อ
อันมันบ่พอก็ไปเอามาใส่อีก
เออ กว่าจะเสร็จ
เพิ่นน่ะบ่ให้เฮาเข้านำเพิ่นก็เอาแต่พี่แต่น้อง
เอ้ยเนาะ
บัดยามเพิ่นมาอบรมมาหยังมา
เอาเข้าไป
เอาเที่ยวมาเอิ้นเฮาไปแล้วบัดนี้
เออ พอเป็นตาได้แล้วทีมเฮา
เออมันได้แล้วเพิ่นถิ่มเฮาแล้ว
โอ้ยสงสารเลยเนาะยายเอ้ย
เอาแต่พี่แต่น้อง เฮาแทงผู้นี้ก็บ่บ่เอาเฮาไปเข้านำได้เฮาไปขายให้ก็บ่ซื้อ
อืม
คนทางอื่นมาซื้อคืออีน้อยซื้อจังซี่แหล้ว
ค่ะ
เจ้านี่เพิ่นก็มาเอาคนทางคุณ
วันที่ยี่สิบยายก็เฮ็ดไว้อยู่ได้
เอออันฝ่ายคุยอันนั้น
ค่ะ
เพิ่นเอาให้ว่าละสามร้อยเศร้าวะ
อืม
ทุย
อันนี้เดี๋ยวมันจะทุยไม่ทุยยาย
อันนี้ขาวอันนี้
อืม
ขาวเพิ่นก็เอาไปปักเอาไปหยังพวกเพิ่นละวะเนาะ
ค่ะ
ไปตัดเสียบ่แม่นี่ทำนี่สิแล้วแล้วก็พักกันแล้วแล้วก็ตัดออกมานี่นะเฮ็ดย่อยนะ
อืม
บ่แม่นี่ตัดออกเอาโลดไม่สิตัดออกเอาโลดบ่
ค่ะ ยายคิดว่าอันใดสวยสะ
จักเพิ่นให้เฮ็ดย่อยผู้คนเลย
บ่
พันเฮ็ดแล้วแล้วก็ออกไปพันย่อย
บ่
ก็ซักให้พ่อ
เออ
แพง
ฟอกไหม
พ่อ
บ่ ยายจะฟอกให้หนูเหรอ
พ่อ
เออ
ขึ้นให้นี่ได้จักหน่อย
เออ หนูอยากได้ไง หนูเห็นแล้วหนูอยากได้
พ่อพ่อขาวค่อยซอยได้บ่ขึ้นนี่ได้
ค่ะ อืม
ขาว
เอาที่คุณคุณล่ะยายถ้าไม่
นี่มันก็เศร้าเฮาไปฟอกมันก็ขาวอุ้ยชุยอยู่แล้ว
อืม
นวลอุปบอยู่แล้ว
เดี๋ยวได้มาอีก
ขึ้นให้ยายเด้อ
ค่ะ
ไปผันย่อยก็มือสองมือพุ่นเด้
โอ้เฮ็ดยากเฮ็ดงานน่ะยายมันสิไว
เออคันเฮาเฮ็ดเป็นเม็ดนั่นใครอยู่ผ่าเม็ดบ่อยากได้บ่ผ่าเม็ดผ่าหน้าเม็ดเพิ่มมากกว่า
จากหนูก็ยังบ่เคยเห็นแต่หนูอยากได้ตัวนี้น่ะ
เนาะ
อืม
อันนี้บ่กว้างแล้วผ่าพันคอเนาะ
อ
ตัดเฮ็ดเสียก็ได้คือเราไปตัดเฮ็ดเสียเฮ็ด
ืม ค่ะ
เสียย่อยเสียเพิ่นก็เฮ็ดย่อยลงลงวะ
อืม
ย่อยเฮาพันนั่นแหล้วแล้วแต่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดดอกวะ
ค่ะ กว่าจะได้นะนี่ วันนี้เสร็จมายายอันนี้
เฮ็ดอยู่แล้วสิไปซื้อ
อ๋อ <chuckles>
แล้วแล้วก็ไปซื้อซื้อแล้วก็ตำ
เออ
ตำก็สองสามมื้อสี่มื้อพุ่นละ
ไปสืบ ค่ะ
แล้วก็ไปพันในบ้านพันย่อยเพิ่นเด้
อืม
พันแล้วแล้วก็ซักก็ฟอกเดี๋ยวบัดนี้
อืม
โอ้ยหลายอย่าง
หลายอย่างก็สิได้เงินเนาะยายเอ้ย
เพิ่นหังบ่ให้ย้ายหลายดิขอนิดหน่อยให้หลายอยู่เด้อ
<laughs>
สามกว่าไปเนาะ
ยายบอก
เพิ่นนั่นให้จักพุ่งจักสาม
<chuckles>
ผู้ใดอันเพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นก็ให้อยู่สามเช้าบาท
ค่ะ
สามสามสิบบาทไปจังซี่เลย
ค่ะ
เออเพิ่นให้เฮาน่ะเฮ็ดไปสิเลย
ชีวิตคนเฮาเนาะแม่ อันนี้อยู่สกลนะอำเภออีหยังก็แม่อันนี้
อำเภอภูพาน
อำเภอภูพานนะคะ มาหาอาแปะก็เลยไม่เห็นยายทำก็เลย เดี๋ยว แต่เราไม่ทันหรอกตอนที่ยายจะเอาไปสืบใส่ฟืมแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทอนะ
ก็แม่นปล่อยว่าท่านได้เอาไปส่งให้เพิ่นก็คงได้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
งามเลยพักนวลอุปุยอยู่แล้ว
นี่ อันนี้แต่ก่อนยายทวดแม่หนูก็ทำแบบนี้แหละ แต่ก่อนเราไม่ได้ซื้อเองนะผ้าต้องทำเองด้วย
ทำเอง
เอาฝ้ายดอกนะมาอิ่ว มาตากแดดแล้วก็เอามาอิ่ว เอามาอิ่วแล้วก็เอามาดีด เอามาดีด แล้วก็เอามาเข็น เอามาเข็นแล้วก็เอามาทำฝ้ายแบบนี้
นั่นแหละคือนี่ล่ะตะกี้
อืม สมัยแต่ก่อนนะมันหลายขั้นตอนนะแม่
เดี๋ยวนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่
ยายทำอยู่ แต่ยายแข็งแรงไม่มีโรคเก้าโรคสิบนะยาย
บ่สบายอยู่
สบายนะ สุขภาพแข็งแรงนะ ยายกี่ปีแล้วคะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดแม่หนูแปดสิบสาม
โอ้ย แข็งแรง
ยายแกก็นั่งกินข้าวแล้วล่ะทำ
แม่เจ็ดสิบ
อืม
แปดสิบสามแล้วเนาะ
อยู่ไฟได้หน้าใสอองตองเลย <laughs> รุ่นพวกหนูจะถึงหกสิบหรือเปล่าเนี่ยยายเจ็ดสิบเจ็ดสิบเท่าไหร่ยาย
เออ เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดยายแข็งแรงนะยายกลมก็แข็งแรงอยู่แปดสิบสาม
แหน่ล่ะ
อืม แต่เราเป็นโรคเกาต์ยายหนูนะ
เออบ่ได้เป็นหยังยังบ่ได้เป็นหยังหรอก
ค่ะ ค่ะสาธุบุญเนาะแม่เนาะให้แข็งแรงตลอดไป ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ